อู้ฟังเสียงพี่น้องซับกับบ่ได้แก้ไปได้
เสียบถังปากกันได้เลย
เพิ่นประกาศไว้หาหน่อไม้บ่เฮ้ยป้า กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งอยู่ป่าอยู่ดอนเนาะมาหาหน่อไม้กับสาวไก่พี่น้องมื้อนี้สาวเข่งบ่ได้ออกนาเนาะเพราะว่าน้องสาวบ่สำบายเนาะ ไปหาหมอแล้วพี่น้องว่านี่แต่ว่าพังเบิ่งอาการเนาะเพราะว่าเมื่อคืนก็ไข้ขึ้นพี่น้อง <coughs> ก็เลยอยู่บ้านเนาะกับแม่ เฮาก็เลยมาหาหน่อไม้ไปแกงกับสาวไก่เนาะพี่น้องจักสิได้หรือบ่มาเบิ่งมาซมนำกันเด้อพี่น้อง ป่าหน่อไม้
สบายดี
<laughs> ก่อนหน่อไม้กระสะ
มาเห็นกันอีกแล้วได้วันนี้เด้อ ฮะก็ได้มาบ้าน
ตัวก็ใบปลาอีกแล้วบ่
<laughs> ตัวไหนก็ไปป้าอีกแล้วไปป้ากันอีกแล้ว
ผมบ่ได้หวีเด้อพี่น้องอันนี้ หน้าก็ยังบ่ได้ล้างเนาะทาสติ๊กใส่น้อยหนึ่งเนาะเพราะปากบ่ซีด <laughs> หน่อไม้กระสะคือเก่าพี่น้องจักสิได้หรือบ่ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องสาวไก่เห็นหน่อไม้แล้วเพิ่นว่า
เบิ่งเอาละไม่กันเด้อ
ตอนนี้สาวไก่ สับหน่อไม้แล้วจ้าพี่น้อง
มือดำเป็นดำจ้ะวะ
โอ้พอดีแกงคักเลยสำนี่ เห็นอีกแล้วนะ มันใช่ปะนี่เด้แนงตัวนี้เฮ้ยบักใหญ่หนึ่ง นี่พี่น้องเดี๋ยวสิเข่งสิเกาะอะเนาะ ถ้าเบิ่งของสาวไก่ก่อนว่าใหญ่ปานใด เมื่อวานนี่หว่านก้าก็ดีเนาะฝนตกหำพี่น้องเอ้ย มันจังเลย เอาคนละเต็มกระตาละเมื่อได้แต่แบบนั้นแกงแซ่บได้
มาแบบนี้ นี่
ตะปดมันจ้า เดี๋ยวสเข่งสิมาเกาะหน่อไม้นะพี่น้องนี่ ตอนนี้พี่น้อง เฮาก็ได้เห็นหน่อไม้แล้วถึงมันสิเป็นหน่อไม้กระสะแต่เฮาต้มกินกระแซ่บนะเฮ้ยเนาะปอกแล้วก็จักจักต้มจำแจ่วพี่น้องนี่ คือสิบอกว่าลายแฮงเนาะนี่
สี่อัน
ป้าตัวแต่เฮาก็เอาตัวที่เอาได้เนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อว่าสิใหญ่ปานใดเนาะ ให้เจ๊ไก่เป็นมือกล้องได้มั้ยนี่ นี่พี่น้อง มันมานะจ๊ะ
ดิสับแขกเลยได้
พอดีเลยฉัน อ๋อ
โอ้ยยุงสมาลายกระเดียกกระดอ
บรรยากาศสิพี่น้อง หายากเด้อ ปุ๊ เอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็สิเอายากเขาก็สิเอานี่เลย ว้าว
แกงแบบนี้โอ้ยพอดีแซ่บเนาะ
นี่ หอมนี่บ่ได้หนวดบ่ได้แนงเลยเด้อจ้า หอมนี่มานะจ๊ะ แบบคือความพันเลยนะ
<laughs> ผ่านเมื่อคืนนี่บ่
ว้าวกันเมื่อวานว่าสิมาหาหน่อไม้พันแล้วเมื่อคืนนี่ นี
ได้หลายหลาย่
อู้ได้3อันพี่น้องตัวที่4เอาบ่ได้ดอกมันน้อยแต่ยามันเนาะ
เฮาสิบ่ได้พ้อผู้บ่าวซะบ่ซะมื้อนี้นะ
พันแล้วได้พ้อผู้บ่าวนำ
เออ พันว่าได้พ้อผู้บ่าวสี่ห้าคนนี่แหละเมื่อคืนนี่
ได้สามอันพี่น้องเอ้ย นี่
นี่
พอแกงแล้วสินี่เมือ
ไปเมือ
ว้าว ยอดเลยพี่น้อง
มาขุดเอาอันยอดหน่อไม้
ปาด ใหญ่แฮง โอ้ วางอลังการจริง
ๆ ว่าสิบ่เข้าแล้วนะ กอนี้คนเข้าหลาย
ก็แบบนี้แหละ มันให้หลักปลูก
เบิ่งสิ ให้เบิ่งใกล้ๆ
อู้ ฟังเสียงพี่น้อง สับก็บ่ได้แก่ไปได้
เสียงถังปากกันได้เลย
เพิ่นประกาศไว้หาหน่อไม้บ่เฮ้ย ป้าด เอาเบิด
เอาเบิดอีพ่ออีแม่มัน
บ่ได้แก่ได้เฮ้ยนี่
บ่
พอดีแบบ เออ บ่อนแก่ก็แก่
คักๆ
มานาลีสาวไก่นี่ เบิ่งเอาตะบดตัวนี้ ลูกสาวเก่าเลยพี่น้อง ย่านท่วง ท่วงตัวเองก่อนนะจ๊ะ ว่าตะปดน้อยๆ นะ
เออ น้อยๆ นึงเห็นอยู่กินนี่ ตัวทางในได้ย่างเข้าไปเบิ่งดู ทางในอยู่เบื้องนะ เบิ่งก่อนหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มีแต่หนาม คันเห็นอยู่กลางกอก็ปุ้ย เอายากปะโท
เพื่อปาก
<laughs> ตอนนี้เราเห็นหน่อไม้เนาะพี่น้อง ใหญ่เติบเนาะ กะขึ้นสูงเติบแล้ว บ่แม่นยอดมัน <laughs> บ่ได้ยอด สาวเข่งเพิ่นอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้สาวไกถือโทรศัพท์ให้เนาะ เฮาก็เลยอันถ่ายให้เลย มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิเอาหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะนี่ อู้ ก็ถือว่าใหญ่เติบไปนี่ สับกะกองสั่นเลยเด้อ มันเป็นตะปดเนาะ ว้าย สับแก่โพด นี่ นี่ เผาสุกก็ได้สามีนะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง สาวเข่งล่า เพิ่นสิได้ยอดมันเนาะ
สบาย
สับอันนั้นมันจะมันคือยอด ได้ปลายมันนี่
ใช่
นี่
อุ้ย สกายมานี่ดีกว่า ว่าอะไรปกติเขาก็สิยากนี่เลยตัวนี้
<laughs>
เอาละ อ๋อ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่บ่ใหญ่บ่
โอ้ ใหญ่อยู่
นั่น อุ้ยคักอีหลี อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ตุ้มต้มนี่คักๆ
เอาเบิ่งตัวนี้ว่าจะใหญ่ไหม
<laughs> มา มา มันมีสองอันเนาะ อุ้ย
อยู่นี่เลย
ตะปดมัน
ได้มีแต่สำนีก็โอเคแล้วเนาะ
บ่มีอีก
หักไม้จ้า แล้วก็เสาะเสาะ
ไป ไปต่ออีก
มึงดูนี่สภาพ
<laughs>
ยิง
เฮากะสิหัวขวัญเนาะ แต่เฮาบ่ปลดให้
เสาะเลยนี่ได้หนิหน่อไม้
ตะปดมันเนาะ
เพราะว่ามันน้อย
คือเว้ย
หักไม้
หักไม้อีหลี ขี้ตัว ก็ใหญ่นะสิมี ไปไป บ่เอาคัก จงไว้ให้คนอื่นนำ ใจบุญหั้นนะ มาลุ้นกอต่อไปกันเนาะ พอแล้ว
เราก็ต้องเอาให้ดีที่สุดเนาะ
บรรยากาศดีเนาะ ถ่ายคลิปก็แบบว่าคัก
บ่มีจ้าค่ะ อุ้ย
แต่เก่าคือบ่อยากพลาดกอนี่
ก็ใหญ่ซื่อๆเลยเนาะ
สงสัยสิเป็นของคนอื่น
อุ้ย นี่นะ
อู้ย ยุงกิน
บ่ได้กินจ้าพี่น้องจ้า แดดได้เงา
เฮาสิมาเอาแหนงมัน แหนงมันก็งามแน่เนาะ แหนงหน่อไม้ไผ่ใหม่ ยาวๆ อ่อนๆ
เนื้อใส่แค่นี้
นี่
มันบ่จั่วบ่เจี๊ยะซะสอ
มาเอาแหนงหน่อไม้พี่น้อง งามงาม
ด้วยขึ้นได้เลย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง <laughs> นางงาม นางงามสิขึ้นมาอันตั้งแต่ห้วยเนาะ ห้วยก็สั้นๆเลย บ่ได้สมห้วยน้อยๆเลย
มันน้อย อึบ พลอดลงอีกไป น้ำเพลงดาบ
แต่เบิ่ง แต่เบิ่ง <laughs> พลาดห้วยกูดูไหม <laughs> มีอยากได้ อยากได้ อยากได้สากเด็ดเด้ เฮ็ดดู เฮ็ดดู อยากได้สากเด็ดเด้ เฮ็ดดู
ค่ะ บ่มีสปอนเซอร์
มา มาพี่น้อง มาเอาหน่อไม้อีกอันหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบ กะตะปดน้อยๆ นี่เฮาก็สิบ่เอาเนาะพี่น้อง ไว้ให้มันใหญ่ก่อน สิมีอีกทางในหั้นเด้ บ่ฮู้ว่าสิใหญ่หรือสิน้อยเนาะ สิบ่ได้ถ่ายตอนสับให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ไกลกันกับสาวเข่ง แล้วบ่มีคนจับกล้องให้ นี่ ใหญ่อีหลี เบิ่งหน่อไม้เฮาได้มาเนาะ หามาตั้งแต่ดนๆ เติบเลย หน่อไม้บ่อยากมีปานใด เพราะว่าคนหาหลาย มา มา มาพ้อกันแล้ววันนี้นะ <laughs> มาสับหน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตาตีตำรวจเหรอ
เนาะ
อุ้ย ยัง
สองอันเนาะ อยู่ทางสาวเข่งอันนึง แล้วก็อยู่ทางนี้อันนึงเนาะ ทางนี้มันจะเป็นตะปดมันพี่น้อง นี่ แนมก็เห็นเนาะ ฮากมันนะ
ใหญ่มาก
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง พูน โอ้ย คือบ่กิ่งไปพูนเลยเนาะ
กิ่งยาก
นี่ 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 นี่
ตัวนี้คือแบบ
นี่
แต่คันสับก็สิได้แต่ปลายหั้นนะ
ขาวสวยเลย
ให้สาวไก่เอาพี่น้อง เขาก็ได้จับกล้อง <laughs> อู้ ใหญ่อยู่นะหญิง เห็นหน่อไม้กับปานม่วนพอดระวงไปเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่อีหลี
อู้
นี่
อู้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันนี่เฮาหาฮอดนี่เฮาก็สิกลับขึ้นมาเลยเนาะพี่น้อง
ไปไป เอาพอแกงแล้วบ่
พอแกงเลยได้ ฉายาหาหน่อไม้ 10 วิ <laughs> ไปเนาะหาหน่อไม้กับสาวไก่บ่เคยฮอดชั่วโมงจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ป้าด เฮาพ้ออีกแล้วนะพี่น้องเอ้ย
ว้าย เสียง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อุ้ย หน่อไม้ไผ่บ่หญิงตัวนี้ ป้าด พี่น้อง มานอีหลีมื้อนี้
สมมุติสิบ่เอาแหนงอยู่เด้อ
เหลือแกงกับต้มจ้ำแจ่วนะพี่น้อง <gasps> โอ้ โอ้ สิไง
จะ
ใหญ่มากค่ะ ขออภัยในเสียงฮ้องเสียงหัวเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
หน่อไม้ไผ่ตัวนี้ อุ้ย ต้มนี่หวานจวดเลยนะ กระสะนะ เออ หน่อไม้กระสะเนาะ ปื๊ด ความมานไม่ปราณีใคร สกายเต็มกระต่าแล้วพี่น้อง เบิด
หวาน
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ ตะบดมันหวาน
นี่เดี๋ยวนี้มาเอาแล้วตะบดเนาะ
ให้คนอื่น
ไป ไปหา
ไว้กระต่าหัน
เอาเจ้าไก่หา มันสุดนี่นี่เลย
เบิดโปรโมชั่นหาหน่อไม้
เบิดตัวนี้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะ ก็แถวนี้สาวเข่งก็สิหาเสาะเบิ่งเนาะพี่น้อง น้ำห้วยน้ำฮ่องก็หาก็มีนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นสิดำนาก็พอได้อยู่ดอก หลายไฮ่เติบอยู่ดอกนี่แคมห้วยเนาะเฮ้ย สูบน้ำขึ้นใส่นะ นาแคมบ้านพี่น้องหั้นเด้นะ กับบ้านห้วยยางเนาะ สาวเข่งสิไปหาเลาะกันเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ
เบิ่งหน่อไม้ไผ่พี่น้อง ความใหญ่ ป๊อด ตัวยอดมัน แนมเข้ามาแบบนั่งแบบสงบอยู่ บ่มีคนถือกล้องให้พี่น้อง เพราะว่าสาวเข่งเพิ่นไปก่อนเฮาแล้วเนาะ สิไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ สิถ่ายตอนสับให้เบิ่ง ตอนสับแล้วเนาะ ว่าสิใหญ่ส่ำใดมาเบิ่งกันเลย นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สับขาดแล้วเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าสิใหญ่ส่ำใด นี่ ป๊อด ยอดหนึ่งเกือบได้โลหนึ่งเลย หน่อไม้ไผ่เนาะ อันนี้นะ หน่อไม้ไผ่มันสิแซ่บกว่าหน่อไม้กระสะ ต้มนี่หอมหวาน เฮาสิเลาะไปหาสาวเข่งก่อนพี่น้อง
ตอนนี้พี่น้องเฮาก็สิได้พากันเมือแล้วเนาะ เมื่อยหลายตอนนี้ สาวไก่ได้หน่อไม้จนเต็มกระต่า
เต็มกระต่าเด้อ
สาวเข่งพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิพากันเมือแล้วพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อ <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเนาะพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวแหน่เด้อ สบายดี